ก็ตอนแรกกูยื่นจุฬา สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mootang นะคะ วันนี้เราอยู่กับ Special Guest วีวี นี่เราอยู่ Siam นะคะ พาทุกคนมาเดินเล่น Siam กัน แล้วก็วันนี้เรามาลองชุด นิสิตด้วย เพราะว่านี่ยังไม่ได้ซื้อเลย เคยวีซื้อแล้ว แต่จะลองไหมวันนี้
อาจจะค่ะรอดูก่อน
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมี ไม่แน่ใจว่ะไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนค่ะ เอาเป็นโจเทนด้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ชามะนาวหนึ่ง
โจเทนด้งหนึ่งชามะนาวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มึงจะเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำไง ก็ไปเข้าเลย กินก่อน เดี๋ยวไม่มีอาหารลงท้อง
นี่ค่ะเรามี special guest อีกคนนึง
หิวข้าวมาก นั่งรถมาครั้งแรกค่ะ Siam
ไปกิน นี่สาว Siam ครั้งแรก
ลิฟต์กูไปหมดอะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ
เนี่ยของกูหายไปแล้ว
จะกินข้าวเสร็จเราไปนี่กันเถอะ Photobooth ถ่าย photobooth มึงลอง เรากำลังจะไปถ่ายรูปกันนะคะทุกคน มันติดนะข้างหลัง มีอะไรนะ
หมวก
หมวกแบบแล้วก็มี
ไม่ทำเพิ่มหรอ ไม่เป็นไร ใส่แมสก่อนแมสอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่ได้ถอดแว่นเลยว่าจะถอดแว่นสักหน่อยลืม แล้วเราต้องทำไงต่อ
เรากำลังจะไป Daddy นะคะทุกคน เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปมาตรง Sculpture เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ไปถ่าย photobooth กัน
เข้าไป
นี่นะคะในตู้เขาจะมีบอกวิธีใช้งาน แล้วก็เราจ่ายตังก่อน180ถ้ามีบัตรนักเรียนเหลือ150นะทุกคน นี่ ก็เดี๋ยวเรา กดสตาร์ท ทุกคนคือข้างหลังมันเลือกสีผ้าได้เว้ย มันมีฟ้ากับชมพู แล้วก็เลือกอันนี้ได้ มี template เอาไหนดี
เอาที่มัน
ตัดแบ่งง่ายๆก่อนเนี่ย
เออ
อันนี้นะ แล้วเราก็กด next แล้วมันก็จะมีกรอบเยอะมากของ Daddy แล้วก็แบบที่เขาโคกัน ไหนกดสิ
อันนี้ก็น่ารักดีนะ
ใช่ มันมีหลายอันมาก
อันไหนอะ
เลื่อนไปเลื่อนไปมีเยอะมาก
เฮ้ยนี่ก็น่ารัก เฮ้ยไม่ด่าน่ารักน่ารัก เอาไหน
เราได้มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือของ Daddy เราเลือกกรอบนี้ไป เดี๋ยวเราจะไปลองชุดนักศึกษากันต่อนะคะ ก็ ไป MBK กำลังเปิดแพ้นะ ซื้อเสร็จแล้วทุกคน เราไปซื้อมุมทองมานะคะ ได้มาคนละชุด เพราะว่าแบบ ของเราก็คือมันไม่ค่อยได้ใส่อ่ะ มันน่าจะใส่ปีหนึ่งแล้วก็แบบใส่ชุดฟรีสไตล์ ก็เลยซื้อมาแค่ชุดเดียวก่อน ปีก็ได้มาเหมือนกัน ก็วันนี้จบ vlog แล้วค่ะทุกคน แค่นี้แหละว่า โอ้ยจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ฝาก อุ้ยดูหัวดิ เอาไว้เอาไว้ ไม่เป็นไรหัวแย่มากแต่เราจะปิดคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย